สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มารับตูดดำของมามิ
Is Daddy gone?
ใช่ค่ะ daddy ไปทำงานแล้วค่ะลูก daddy กลับนู่นเลย วันพฤหัสนู่นเลย เดี๋ยวยาดาเดี๋ยวมามิพาไปว่ายน้ำนะคะ
Oh,
แล้ววันนี้เรามาวางแผนกันก่อนว่าเราจะกินข้าวกับอะไรดี
okay.
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีปลาทูเหลืออยู่นิดหน่อยเนาะ
Yep.
แล้วก็เดี๋ยวแม่ต้มไข่ให้เอาไหม
Hmm.
ต้มไข่ต้มเนาะ เพราะว่ามามิมีข้าวเหนียว แล้วเดี๋ยวมามิจะตำถั่ว ใส่พริกหนึ่งเม็ดเนาะ ใส่ปลาร้าเฮดาก็จิ้มน้ำกินกับไข่ต้มนะลูกนะ กับปลาทูด้วย โอเคไหม
That seems yum.
อ๋อ that sound good ใช่ไหมคะ โอเค so we already have some food then.
Are we eating squid?
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you can save me.
นั่งเลยค่ะ
ดูอันนี้ prize ยาดา
โอ้ มา เร็วๆนั่งนั่งนั่งหิว แม่ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย
อื
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็ว
ม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นู่นนู่นนู่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหอะ ลุยเลยทุกคน นี่ค่ะกับข้าวไข่ต้มขนมจีน ตำถั่วพริกหนึ่งเม็ด ปลาทูทอด
เพราะว่ายาดาไม่ชอบ too big ยาดา might be on fire.
ปลาหมึกทอด อือหือ อร่อย
Mummy, can you put some blood into the I smell kind.
ยุบอืมอืม
What are those vegetables?
อันนี้เป็นถั่วค่ะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มีผักพายา
Oh. Ah.
เอานั่งกินนั่งกินนั่งดีๆปลาหมึกปลาหมึกก็อร่อยนะลูก แต่ว่ายาดาไม่ชอบกลิ่นมัน อืม crunchy
Hmm. Smells not too bad.
อืม not too bad ใช่ไหมอืม กินแล้วลูก อืม แม่ไม่ได้หิว แม่ไม่ได้กินข้าวเนี่ยแม่หิว อืม มาค่ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะ เอาทุกอย่างทอดทอดตำป๊กป๊กโอ้โห รีบสุดๆไปเลย ใส่จานไว้ค่ะยาดา อันนี้ข้าวเหนียวก็ปั้นปั้นก่อนนะลูกนะแล้วก็จิ้ม
แม่ดู
ค่ะอืมมันนิ่ม อร่อย วันนี้แม่ไม่ได้ พริกเม็ดเดียวไม่เผ็ดลูก
อืม
อืมเดี๋ยวแม่กินพริกทอด อืม อร่อยไหม
อืม
อืม เผ็ดแล้วลูกเม็ดเดียว
Not pink, hot.
อืม อ๋อร้อนร้อนโอเค แม่ก็ว่ามันไม่เผ็ด
Bala coming up.
อยู่กันสองคนแม่ลูกนะวันนี้
Yep, Daddy bye. วันนี้ Daddy bye.
เดี๋ยวได้ไปทำงาน
อืม
เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวดีโทรมา ดูผัก ผักอีเลิศนะทุกคนเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีก แต่ก็ยังกินได้ค่ะ มา จัดการ โอ้ยหิว
Mm. Spicy. Spicy a little bit.
เดี๋ยวจะบิดนะลูกเนาะ
In case you put too much spicy, I mean, might be running.
อืม
And I might need to drink water.
นั่ง นั่ง กินข้าวนั่ง แม่แกะปลาทูให้ด้วยนะ
I think it's a lot spicy.
หรอเม็ดเดียวเองนะ
Maybe it's because too much of it. I'll try not to do too much.
เออนี่นะปลาทูนี่นะลูก แม่เอาหนังมาก่อน มาเลยหยิบกิน โอ้ ข้าวเหนียวก็อยากกินขนมจีนก็อยากกิน
Hmm?
เนี่ยแหละคนเราเวลาหิวอะทุกอย่างคือแบบ
Mm.
เอามาเร็วทุกคน
Yum!
เดี๋ยวดาว บอกครั้งสุดท้ายแล้วนะ นั่ง
ค่ะ ครั้งสุดท้าย
อืม ครั้งสุดท้าย
Does that mean the last time?
ใช่ค่ะ I'm warning you.
What will happen in case I do it again?
ก็ลองดูสิ จะได้รู้อะ อยากลองไหมล่ะ อืม เก่ง อืม สิบนิ้วเลย เออ อืม นี่ต้องทำมือ สองมือแบบนี้นี่เวลากิน อืม มันจะได้ไม่ต้องใช้นิ้วหมดเยอะไงลูก เนี่ย แบบนี้ จุ๊บจุ๊บ หยิบ หยิบเส้น อ้าว ห้านิ้วเลย เอาส้อมไหม เอาไหม
Mm.
ไม่เอา โอเค มันไม่อร่อยเนาะ เอาเลย เอาตามสบายเลยค่ะ จะไปกินที่อื่นแล้วค่อยใช้ส้อมเนาะ
Maybe?
อืม นี่เรากินบ้านเรา เราตามสบายเลย หล่นเหรอลูก
I I think so.
อืม
Pick.
อืม เอาอีกไหม
Yes, please.
แล้วข้าวล่ะ กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วสลัดกับขนมจีนข้าวก่อนลูก แม่ปั้นให้
Mommy, can I tell you something? When I feel better out of spicy, can I keep eating spicy?
จ้า จ้าก็จุ่มได้เหมือนเดิมลูก แบ่งกัน
What is this lid dirty? This straw.
อ๋อ โอเลี้ยงลูก มามีกินโอเลี้ยง
What's Olean?
Um, it's kind of coffee.
Does this mean it sticked on it?
จ้า อย่างเยอะกิน ไข่ต้มก็มีนะ ปลาทูก็มี จิ้มกินลูก มาค่ะทุกคน สองวันไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำคลิปเลยเสาร์อาทิตย์เพราะว่า daddy วันเกิดเนาะ มีเพื่อนมาหาที่บ้านเยอะเลยเนาะลูก เนาะ
That was the best thing ever.
อื ม ยาดาสนุกมากเลยค่ะ
Maybe Patrick like shipped on some things but he couldn't. But that's okay. It was still the best day ever.
The best day ever เลยเนาะ เดี๋ยววันหลังแม่ชวนมาอีกนะ เพื่อนยาดา
Did who got who went home first?
ซาชากับคริส
Oh.
อืม เขามีธุระ
Then next was Sarah.
อืม ใช่ค่ะ
Then was it the other people?
อื ม
Then it was it then Josh.
ใช่ จอสลาดไงคะลูก
That's because we were so good together.
กินข้าวด้วย อืม
Also, was I good to Sarah as well?
เอาติดฟันป่ะ อิ่มไหมลูก อิ่ม อืม เก่งจริงๆเลยกินข้าวเก่งมากเลย กินขนมจีนก็เก่งมากเลย อืม
Mm.
อืมกินข้าวเยอะๆจะได้
Mm.
แข็งแรง อ่ะไม่เอาผ้ามาให้ละอย่าเช็ดเสื้อนะเดี๋ยวไปนอนที่นอนที่นอนสกปรกเหม็น รู้ป่ะ
Mm-mm.
ถ้ามือสกปรกก็ไปล้างได้นะรู้ไหม วางไว้ เนี่ย
You can also wipe, right?
ใช่ค่ะ
Mm.
อิ่มแล้วใช่ไหมลูก ถ้ากินก็นั่งลงกินเลยดิ อิ่มแล้ว อ่ะมานั่งมานั่ง bye bye พี่ๆก่อน
Mommy.
อ่ะจ้ะจ้ะเออ เออโอ้โหกินข้าวเสร็จแล้วทำอะไรเนี่ย เอออ่ะอ่ะ มาใกล้ๆนี่มาให้ พี่เขาดูว่าทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ เออ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแรงใช่ไหม กินปลาร้าแล้วมีแรงเออ อืม เอออ่ะมามามา bye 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 กับแม่ก่อนทีนี้มา bye bye พี่ๆทุกคนก่อน
Oh, do T V.
เออ อ่ะทุกคนตอนนี้ อิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า
Imka, how much food did I eat?
อิ่ม นั่งนั่งนั่งก่อนค่ะ
How much food did I eat?
กินเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวแม่ยาดาจะไปจัดการ เล็มให้หมดเลยเล็มเคลียร์ให้หมดเลย ค่ะอันนี้อันนี้เก็บ
No, I'm gonna, I'm about to fart.
เก็บเก็บเก็บ
Mommy, close, I'm about to fart. Close this.
สวัสดีค่ะก่อนอั้นไว้ก่อนเจอกันใหม่
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ
Pardon me.
อ่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนบ๊ายบาย ฮะ
Go to T V.
อะไรนะ
Go to T V.
ตดเหม็นมาก เลย
Go to T V.
ไม่เอาไม่เอาไม่ดูค่ะทีวี
Match, I said,
ไปเอาเลโก้ มาเทเล่น
Mommy, you had said when you had a good eater. You had a good eater, so.
กูดค่ะแต่แม่ไม่ได้ให้ดูทีวีค่ะวันทีวีวันเสาร์วันเดียวค่ะ
Mommy, I can I just learn only like some games, two games,
ไม่ค่ะ
you know, or one only game in the whole entire world. One game in the whole entire world.
Sometimes you watch T V not on Saturday.
เพราะแม่ทำงานทุกวันเลย
เพราะว่า I had to go to school.
ก็ไม่ต้องไปก็หยุดอยู่บ้านไปทำงานไปไปหา
Many times.
ไปหางานทำไป
So, แม่จ๋า you had to go to school, you had to learn, you had to can do T V now.
จ๋า อ๋อ
Now, what? What?
วันเสาร์ตกลงกันว่าวันเสาร์
We, how really?
ถ้าพูดมากวันเสาร์ไม่ต้องดู
Now.
อะไร
Whatever you say, say. You can't say that. You can't say no, or then you won't watch T V until Saturday.
เออแม่ก็ไม่ดูเดี๋ยวแม่ก็ไปเล่นกับยาดาแม่กินเสร็จแม่ก็ไปเล่นกับยาดา
Yeah, the tummy full, right?
อือหือสระผมสระผมไม่นี่จังเลย
Really? อย่าลืมกด subscribe กดกดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ